เห็นพี่หมูใส่ชุดนี้แล้วคุณนึกถึงใครสักคนหนึ่งไหมครับ
ใคร
กุ๊กขี้เมาไง
สวัสดีครับกุ๊กขี้เมา
เคยดูไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู
ไม่ผ่านสองคำเองนะ ดูแล้วเหรอ
รู้แล้ว
เฮ้ย
แล้วพี่ก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยเป็นเนื้อนี่พี่
ใช่ครับ
อันนี้เนื้อส่วนไหนครับ
ส่วนตัว
ดี ไปต่อ
อันนี้จะง่ายเพราะฉะนั้นพี่จะขอทำอันนี้ก่อนครับ
ได้เลยครับ เพราะว่าพี่ทำนี่ผมไม่ได้ทำถูกปะล่ะ
เอ้า อันนี้ไม่หิวไม่ใช่หิวข้าว
หิว <laughs> ถ้าโรยเกลือให้สูงเนี่ยผมขึ้นไปชั้นสองแล้วโรยได้ไหม
ได้ครับแต่ปกติพี่จะโรยจากชั้น3ส่วนใหญ่
มันสูงกว่า
คะแนนเต็มพันก็ได้1,200อ่ะ
เฮ้ย
เพราะอร่อยเกิน
Welcome ครับทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น แล้ววันนี้ครับรายการใหม่อีกแล้ว
ทุกอาทิตย์
ใหม่แกะกล่อง มันต้องเสิร์ฟคอนเทนต์ให้ผู้ชมไง
พูดถูกครับผม
แต่ว่าเราขึ้น รายการใหม่
แล้วก็ทำอยู่ตอนเดียว
ทุกเดือน
เราอาศัย feedback จากคนดูว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
อ๋อ อันนี้คือไปโดนฟีดแล้ว
ฟีดแล้วฟีดไปแล้ว
feed เลย
อ๋อ
และรายการนี้ก็คือ EP เดียวแล้วก็เดี๋ยวฟีดอีก
แล้วเลิก รายการใหม่โลใหม่ด้วยครับผมวันนี้
ฮะ
ครับนี่เราอยู่กันที่ครัวกลางของออฟฟิศเรา
กับ ถูกกับรายการที่
ครับผม
ที่
มีชื่อว่า
ครัวก๊อบเกรดA เมื่อกี้ที่ชี้ไปคือลืม
เมื่อ
กูจะไปครัวแล้วแต่ก๊อฟแล้วเมื่อกี้ สำหรับวันนี้ครัวก๊อบเกรดA
EP
ครับ
นะครับ EP แรกนะครับ
แรก
ถูก
ไม่มีอะไรมากแค่เราจะเอาเมนูที่ฮิตดังเป็นกระแสน่ากิน
อ่ะ
นะครับมาแนะนำทุกคนแล้วก็
ถูก
มาลองดูซิว่าเราจะก๊อปเขาได้เกรดอะไร โดยวันนี้คนที่จะเป็นผู้ชิมใน EP นี้นะ EP นี้นะก็คือพี่หมู
EP นี้
จัดหนักครับผม
นะครับจัดหนักนะครับ กับตันหลังมอ
กับตันหลังหม้อ
กับ
กับตันหลังหม้อ
ครับ แล้วก็วันนี้เราได้อภินันทนาการมาจากพี่โต
เนื้อแท้ครับผม
เนื้อแท้จากซีรีส์ฟูนะครับก็ต้องขอบคุณมาก
เขาไม่ได้อยู่ซีรีส์ฟูแล้ว
เมนู
ๆเอาเขาไม่ได้อยู่ซีรีส์ฟูแล้ว
บางโตเขาเรียกบางโต
พี่อาบางโตนะครับกับร้านเนื้อแท้นะครับ
โตนะครับผม
ใช่
ที่มีสาขาแล้วตอนนี้เขากำลังขยายแฟรนไชส์อื่นๆอีกมากมายนะครับ
ถูก
ถามว่าเขาให้อะไรเราไหม
ให้ความอร่อยกับเรา
ความสุขครับผม
แต่เข้าได้
ถูกถ้าบางโตเห็นหรือทีมของเนื้อแท้เห็นก็แจ้งมา
เข้าได้
ว่าอย่า <laughs> ทำอีก
อันนี้นะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่รายการกันจริงๆพี่ขอบอกนิดนึงคุณเห็นพี่หมูใส่ชุดนี้แล้วคุณนึกถึงใครสักคนหนึ่งไหมครับ
ครับ ว่า
ใคร
กุ๊กขี้เมาไง
สวัสดีครับกุ๊กขี้เมา
เคยดูไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค
มาต่อ
และเมนูที่เราจะมาก๊อปวันนี้นะครับเป็นเมนูที่มันถึงจะอยู่ร้าน
ครับ เนื้อแท้
เนื้อแท้แต่ว่ามันมีความไทยนิดนึงเนาะพี่ก็เลยจะทำเมนูที่ชื่อว่าสเต็กจิ้มแจ่ว
สเต็กจิ้มแจ่วนะครับผม
นะครับซึ่งเดี๋ยวกรรมวิธีจะเป็นยังไงก่อนที่จะไปทำกันเรามาชิมก่อนว่าอันนี้รสชาติเป็นยังไงเพื่อให้พวกคุณเนี่ยจำนะครับแล้วก็นำไปให้คะแนน
โอ้
ตื่นเต้นด้วย พี่หมูเอียงตัวอีกนิดนึง ไม่เคยออกรายการไม่ได้หันหลังให้กล้องหันตูดให้แดก
ตั้งแต่เช้าไม่พ้นสะดือเลย
อ่ะ ชิมได้ครับอุ้ยเป็นแบบมีเดียมด้วยนะที่กูจะทำได้ถึงมีเดียมปะวะ ปึ๊บนี่ปึ๊บ ไอ้ฮิมิโนโตะจิมาโตโบกันเนมาเนเจโต
พี่ต้องทำเรียนแบบน้ำจิ้มด้วยป่ะเนี่ยก๊อปน้ำจิ้มด้วยป่ะ
โอ้ย
ด้วยครับพี่
ด้วยดิ แต่ว่าพี่อันนี้บอกไว้ก่อนนะออกตัวนิดนึงคือเนื้อเขาอะ
นี่
เนื้อเขามันเป็นเนื้อดีเว้ยแต่เขาเป็นเนื้อนอก
ของเราก็นอกอะ
นอกไหนครับ
นอกเขตเทศบาล
บ้าน โอ้โหปั้นช็อตปั้นช็อตด้วย น้ำจิ้มหยด
โอ้โห
สโลน้ำจิ้มหยดปาด
โอ้โห
แล้วก็ปาดเลย
สุดยอดนี่เป็นไงครับอาจารย์ดีไหม
ยังบอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้นี่
แต่ว่าขอชิ้นได้ไหม
อ๋อบอกไม่ได้เพราะอยากกินอีก
โอเค รู้แล้ว
เอาหอมปากหอมคอ
เอาพร้อมแล้ว
ไม่ผ่านสองคำเองนะดูแล้วเหรอ
รู้แล้ว
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เตรียม เมนูเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเหมือนรู้ว่าพวกเราจะเอาเมนูอะไรมา
ครับพี่
แต่จริงๆไม่รู้นะครับ
แต่ยังไม่รู้
นี่ก็คือ
เนื้อซึ่งเป็นเนื้อส่วนเดียวกันก็คือเนื้อเสือร้องไห้
เอ้าไม่ได้ถามเลย
นะครับ
กำลังจะเล่นเลย
เซ็งเลยโอ้
เอามา
อันนี้ เอาใหม่ เดี๋ยวผมถามนะ
แล้วพี่ก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วครับ
อุ้ยเป็นเนื้อนี่พี่
ใช่ครับ
อันนี้เนื้อส่วนไหนครับ
ส่วนตัว
ดี ไปต่อ
ทำดีกว่าพี่
ง่ายๆครับเมนูที่จะทำวันนี้นั่นก็คือสเต็กเสือร้องไห้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เตรียมมามันมีเครื่องปรุงน้อยโอ้ย
ครับ
โอ
โอ้โห
้
เครื่องปรุงน้อยมากครับไม่มีอะไรเลย
สวัสดีครับ
นะครับก็คือจะ
สวัสดีครับ
จริงๆอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่บอกก่อนว่าจากที่พี่ชิมเมื่อกี้ของพี่โตแทบไม่ได้ สนุกเหรอสนุกเหรอสวัสดีครับพี่ครับ ชิมของพี่โตแล้วพี่คิดว่าพี่โตอ่ะไม่ได้เขาเรียกว่าเขาใช้วิธีการใช้เนื้อดีแล้วก็ไม่ได้หมักเยอะอาจจะแค่โรยเกลือแล้วก็แบบพริกไทยโรยนิดหน่อย
ตอนหมัก อ่า
แต่ว่าเพราะฉะนั้นอ่ะพี่จะทำให้มันไทยขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้หวังได้เกรด A แต่อย่าหวังว่าเอ้ยอร่อย
อ่า
งั้นวันนี้พี่จะทำสูตรที่มันจะเป็นออกอีสานเล็กน้อยนะครับอุ้ยมันก็ไม่ได้ก๊อปเกรด A สิ
มันต้องทำให้เหมือนสิ
ต้องเหมือนสิพี่ใช่ไหม
ถ้าเหมือนขอเปลี่ยนเนื้ออาจจะทำสองแบบให้ชิม
อ่า
อันนี้พี่จะทำแบบ
แถมให้
original นะครับเพื่อกินกับ
อุ้ยอันนี้เป็นเนื้อสันนี่
น้ำจิ้มนะครับ
สันอะไรครับพี่
สันดาน
นี่ก็เนื้อสันเหมือนกัน
สันอะไรครับ
สันขวาน
มาครบเลย แม่ง
มึงขาดมึงแล้ว
สันโดษ
โอ้ยอยู่ตัวคนเดียวแม่งซะงั้น
เศร้าเลย น้อยเลย น้อยอ่ะเริ่ม
ครับได้เลยไป
พร้อม เพราะฉะนั้นอันนี้จะง่ายเพราะฉะนั้นพี่จะขอทำอันนี้ก่อนครับ
ได้เลยครับเพราะว่าพี่ทำนี่ผมไม่ได้ทำถูกปะล่ะ
เอ้า อันนี้ไม่ใช่หิวข้าว
หิว <laughs> อันนี้เขายังไม่ได้หมักนะพี่เป็นเนื้อสดเลยเนาะ
ใช่ครับ อันนี้คือเนื้อพรีเมียมก็อันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับตัว
จาก
Big Ball Farm นะครับหรือว่าสมบัติพรีเมียมก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำให้เนื้อมันแห้งที่สุดนะครับโดยการ
นั่นก็คือ ทิชชู่มาซับ
มาใช่ครับซับน้ำออก ทำพริกไทยเม็ดไว้ นะครับ
ตำเองกับมือนะครับ
มี
พูดเลย
กูหมุน3รอบแล้วกูหาอะไรวะ
นี่
ช้อนที่จะใช้ประมาณ1ช้อนชานะ1ช้อนชาให้ใช้หลังช้อนแบบนี้แล้วโรยแบบพัดลมใส่เลยพัดลมใส่เลย
ครับ
พริกอีกด้านหนึ่งครับ
โรยเหมือนกัน
แล้วก็ แล้วพยายามสิ่งที่ต้องทำคือโรยเกลือให้สูงไว้ครับ
ถ้าโรยเกลือให้สูงเนี่ยผมขึ้นไปชั้นสองแล้วโรยได้ไหม
ได้ครับแต่ปกติพี่จะโรยจากชั้น3ส่วนใหญ่
มันสูงกว่า
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
มันจะเป็น
อ้าวพร้อมทานแล้วเหรอครับ
เป็นสูตรพี่เตือนกินได้เลยครับ
มาครับคนละชิ้น
แล้วต่อไปนี่เป็นสูตรที่พี่อยากทำให้ชิมนะครับ
ได้ครับ
มันจะเป็นสูตรแจ่วนิดนึง
อันนี้น้ำปลานะครับ
ครับประมาณช้อนครึ่งครับเพราะเนื้อไม่ได้เยอะหลังจากนั้นก็เอาปกติเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บแต่ว่าพี่จะใช้เป็นน้ำผึ้ง
ครับ เอาวันนี้ปี๊บเราหมด
ใช่ครับเดี๋ยวจะ เล่นไม่ทันว่ะ
ประมาณ 1ช้อนไหมครับแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ
ประมาณ1 ช้อน พริกป่นประมาณ1ช้อนนะครับ
อันนี้พริกป่นนี่ทำเองป่ะครับ
โอ้ย
ใช่ครับคั่วเอง
โรยลงไป
ครับทีนี้ก็คนเลย
ถ้าไม่คนนะครับ
ก็เป็นมนุษย์ครับ
ตัดออกเลยนะตัดออกเลย <laughs> พี่ชอบทำอาหารตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มีไอ้หมูเข้ามากินเหล้าในบ้านบ่อยๆก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยต้องหัดทำแล้วไม่งั้นเปลือง
เพราะซื้อเยอะไงกับแคม กูทำเองดีกว่า
ทำบ้างดีกว่าประหยัดดี
เพราะอะไรพี่ที่แบบอยากทำหรือว่าหมายถึงว่าแม่พาทำไหมหรือว่า
คือจริงๆแม่งไม่ใช่เรื่องนี้ด้วยนะไม่ใช่แบบแบบรู้สึกว่าอยากจะทำอ่ะแต่แค่เหมือนเราไปกินร้านอาหารที่มันอร่อยมากๆแล้วพอไปกินร้านอาหารที่มันอร่อยมากๆอ่ะมันก็รู้สึกว่า
อ่า
อยากกิน
กูอยากกินอีกอ่ะแต่แม่งไกล
แต่ไม่อยาก อ๋อ
แล้วบางร้านก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการหาทำเอง
อาจจะหาสูตร
มันอาจจะไม่ได้เหมือนหรอกแต่ว่าให้มันใกล้เคียงที่สุด
และสูตรก็คือหาในเน็ตเอาที่เมนูนั้นๆ
ใช่แล้วเราก็มา adapt ให้รสชาติมันใกล้เคียงกับร้านที่เราไปกิน
อ่าส่วนใหญ่พี่ทำเมนูอะไรบ่อย
ถ้าที่เคยทำกินก็เนี่ยเนื้อย่าง
หนึ่งอันนี้จริง
ต้มซุปเปอร์ ต้มเล้งลาบทอดแต่
สอง อ่า
โอ้
ว่าเป็นลาบทอดแบบ
ไม่
ยุโรปหน่อยลาบทอดที่เรากินตามร้านเหล้ามันจะเป็นลาบทอดที่เขาจะทำเป็นก้อนแล้วก็ปั้นเลยแล้วก็ทอดเลยใช่ปะแต่ว่าพี่อาจจะใช้วิธีการเอาลาบทอดไปชุบไข่แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังให้มันดูเป็นอาหาร
อ๋อ
ฝรั่งอ่า
โซนฝรั่งนิดนึงโอเคพร้อมแล้ว
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่พี่ปั่นทำบ่อยก็คือยำ
ยำอะไรครับพี่
หัวหมู
ยำคนเท็จ
ไม่เอา <laughs> ยำหัวหมูนะพี่นะที่พี่ทำเมื่อก่อน
ไม่เอา
จริงเหรอยำหัวหมูเหรอโหน่า
บ่อย
ใช่แล้วก็จะมียำนี่อีกยำหมู
กินนะ
ๆยำปลา
สามชั้นโหระพา
เออคืออันนี้ก็ดี
ก็ทำบ่อย
เปลี่ยนเลยไหมงั้น
จริงเปลี่ยนเมนูดีกว่าวันนี้
เริ่มจากพี่จะใช้วิธีการวอร์มกระทะให้มันร้อน
ครับวอร์มกระทะนี่มีท่าอะไรบ้างพี่
ก็คือจะมีแบบซ้าย
ท่าที่หนึ่งของการฝึกนั้นเป็นท่าปรับลมปราณ
แต่ระวังมันจะร้อนเกินนะครับ
ต้องคอยสังเกต
หมูจับเวลานะ
กี่นาที
แล้วพี่ประมาณ2นาทีครับแล้วพี่ก็จะใส่น้ำมันมะกอกไปหน่อยหนึ่งเนาะ
2 นาที ครับ น้ำมันมะกอกนี่ช่วยเรื่องอะไรพี่
ก็จะช่วยให้รสชาติมัน ติดกระทะไอ้ติดเนื้อนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้วิธีการหมักนานเท่าไหร่
อ๋อ
โอเคหลังจากนี้เสร็จแล้วก็จะเริ่มใส่เนื้อครับ ที่จะเริ่มทำจากเนื้อที่เราไม่นั่นก่อนนะเพราะว่ามันจะไม่มีรสชาติเนาะ
ได้ครับ
อ่ะนะครับใส่ลงไปเลย
ได้ยินเสียงไหม
แล้วก็เริ่มจากเบาไฟนิดนึง ประมาณ2นาทีนะ
ครับผม
ข้างละ2นาที
ข้างละนะครับโอเคจับแล้ว
จริงๆอ่ะถ้ามันจะมีเทอร์โมมิเตอร์ใช่ปะ
มันก็เหมือนผมเคยเห็น
เราใช้เทอร์โมมิเตอร์เพื่อรู้อุณหภูมิเนื้อตลอดแต่ว่าเราไม่ได้เราก็ใช้วิธีการกะแบบบ้านๆเอา
กะบ้านให้ทำไงพี่
2 นาที
ก็กะว่าบ้านนี้ใช่ไหมนะถ้าไม่ใช่ก็เดินไปอีกบ้านนึง
ไอ้กัปตันนิ่งเลยอยากกินเหรอ
<laughs> ตามไม่ทัน
15 วินาทีสุดท้าย
คุณต้องเริ่มจัดจานแล้วนะครับ หุยหุย
เฮ้ย
สูงจัดอะ
เฮ้ย
แป๊บนึง
2 นาทีแล้วครับผม
ครบครับผม
โอ้โห
เป็นไงเฮ้ยสีน่ากินสีน่ากินมาก
ใกล้ๆสีสวยมากสีสวยมากสีสวยมาก
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่
อร่อยมากอะ
น่าจะอร่อย
ยังไม่ได้กิน
อ๋อโทษครับพี่ประมาณของพี่โตอร่อยดี
มีเมนูไหนที่พี่อยากกินแบบชอบกินแต่ไม่เคยทำไหม
มันเป็นอาหารฝรั่งที่มันต้องใช้เครื่องมือเยอะ
อ๋อ
อันนั้นก็จะไม่ค่อยเพราะบ้านเราไม่ได้ครบขนาดนั้น
เป็นทำนองนั้นแต่ ถ้าเป็นอาหารพวกปิ้งย่างหรืออาหารไทยอย่างเงี้ยก็พอจะทำได้เลย
ได้หมด
กลิ่นเริ่มมาละ
นานละ
กินไหม
ไม่ใช่กลิ่นหอมกลิ่นหอม
แก๊สรั่ว
อ้าย
ว้าว
ตึงตะเดดึงตึงตึง
แล้วก็เดี๋ยวพักเนื้อไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ให้มันน้ำอะไรมันเข้าที่เรียบร้อย
ถูกต้อง
เท่าที่รู้มานะ
อันนี้ใช้สูตรเดียวกันไหมในการทอดในการทำให้มันสุก
แต่อันนี้จะนานหน่อยครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเนื้อมันหนานิดนึง
นี่ วิธีการทำแบบนี้ก็คือเพื่อให้น้ำมันมันกระจายไปทั่วกระทะ
อ๋อผม <laughs> รู้เรื่อง
ยัง มาแล้วอันนี้ประมาณกี่
ประมาณสัก3 นาทีครับ
ปีแสงดีครับพี่ วิธีการทำเนื้อมันเยอะไหมปกติมีหลายอย่างไหม
มันก็จะมี2แบบแบบหนึ่งก็คือเราไปอบให้มันแห้งก่อนใช่ไหมพออบให้แห้งแล้วค่อยมามวนในอีกแบบหนึ่งก็คือให้ซอยผ่านเขียงได้เลย
มันอบแห้งหมด
ไม่ใช่ละ
พูดถึงเนื้อนี่ไหม
ไม่คนละเนื้อ
อ๋อ
ไม่แต่ผมจำได้ว่าทำเนื้อให้ดีคือตอนใส่น้ำคือใส่แค่ข้อเดียวป่ะ
อันนั้นมันหุงข้าว
อุ้ยกินดี
ระหว่างเรารอเรามาเล่นมุก สักหนึ่งมุกเดี๋ยวพี่หมูจัดเลยมา
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า
อำเภออะไรอยู่บนใบหน้าสีคิ้ว
อะไรอยู่ต่ำกว่าสีคิ้ว
ตาคี
อะไรอยู่ต่ำกว่าตาคีโอ้โหยอะไรอยู่ต่ำกว่าสูงเนิน
สูงเนิน ปากช่อง
โอ้โหยนี่มุกล็อกชอบ
<laughs> อะไรอยู่ต่ำกว่าปากช่อง
คอลาด
โอ้โห
โคราช
อะไรอยู่ต่ำกว่าโคราช
ไม่มี
โนกนูนใช่มีปะวะ
สูงเนิน
สูงเนิน
อะไรอยู่ต่ำกว่าสูงเนิน
พุงตะพ้อย
วังสะพุง
อะไรอยู่ต่ำกว่าวังสะพุง
ไม่มี
พี่ไม่เล่นอะไรแบบไวพจน์วัฒพจน์ไวพจน์อะไรอย่างเงี้ยผมจะได้เล่นด้วย
ซ้ำเล่นกันหลายคน
อ๋อ
ซึ่งเราจะเห็นว่า เนื้อ
เนื้อแสบคอนะพี่เนาะ
มันอยู่ที่ความหนาของเนื้อใช่ไหมพี่กับการที่จะใช้
ใช่ครับ ไอ้ที่ไหม้ด้านหนึ่ง
เวลา
กลับด้านได้ครับพี่
กลับเลยครับ
ครบ3 นาที
ซึ่งเมนูเนี้ยพี่ปั่นก็ไม่ได้บอกกันนะว่าจะทำอะไรก่อนเราจะถ่ายอ่ะ
บอกสิไม่บอก
ไม่บอกแค่ก่อนถ่ายแป๊บเดียวอาจจะไม่ได้บอกแบบหรือมึงรู้แต่นานหรอ
ดู
อ้าวกูไปอยู่ไหนมาไว้กันนะ
ระหว่างรอ
ไวพจน์วัฒพจน์
แม่
เล่นได้แค่เนี้ย
หมูมีเรื่องเล่าดิ
เกี่ยวกับสเต็กเกี่ยวกับเนื้อมีไหมครับ
นาย
ที่เขาขายสเต็กอะ
โชคชัย
ฟาร์มโชคชัยอะ
เคยไปป่ะเคยไปไหม
เคยไปผมว่าสเต็กเขาผมว่าเขาผมให้อันดับเป็นผมให้เขาเป็นอันดับต้นๆที่ว่าเนื้อดีนะ
ไปกินที่ไหน
เขาใหญ่ครับ แบบคาวบอยเลยอะผมรู้สึกว่าเนื้อเขาแบบโอ้โห หวานฉ่ำ10 วิพร้อมกินครับผม อ๋อ
อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ
ครับเรื่องวันที่อะไรดีพี่
ลืมพูดเลย
พี่จะทำไอ้นี่ก่อน
น้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม อ่ะ เราจะเห็นแล้วว่ามันมี
มีอะไรบ้าง
ใช่ครับก็คือจะมีง่ายๆครับข้าวคั่วพริกชาพริก
ยังใส่ไหม
ผักชีฝรั่งต้นหอมข้าวคั่วจริงๆมันจะมีหอมแดงด้วย หอมแดง อ่ะวิธีการง่ายๆครับเริ่มจากเราเริ่มใส่น้ำปลาก่อน
น้ำปลานี่เป็น แบบไหนดีครับ
ก็พี่ชอบกินทิพรสอ่ะอุ้ยพูดได้ไหมเนี่ย
ได้เผื่อเขาเข้า
แล้วถ้าเขาไม่เข้าอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
หนูก็กินตาทองหยอดได้
เออ
โอ้ไม่ใช้น้ำตาลปี๊บเนาะใช้น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาลใช่ไหมครับ
หลังจากเราใส่น้ำผึ้งก็คนนิดนึงครับ ฝากพี่หมูหยิบมะนาวในตู้มา1 ลูกครับ ใส่พริกป่นครับเสร็จแล้วก็ข้าวคั่วครับ คนครับ
เขินไหมพี่ปั่นเขินไหม
โดนหอม
เกิดเรื่องอะไร
โนดหอม
บ้าอีตาบ้า
งุย
<laughs> อุ้ยบอกว่าอย่าเลื่อย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
เอาไหม
บอกว่าอย่าเลย ไอ้เหี้ยอะ
ทำมาหน่อยอะ
โอ้โหอร่อย ไหม
สัตว์เอ้ยดีสัตว์เลยอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไง นี่ไง
อ่ะจะชิมอันไหนก่อน
อันนี้ดีกว่า
โอ้โห
วิธีการหั่นนี่มีอะไรแนะนำไหมครับว่าต้องหั่นแบบ
หั่น
แนวทางไหนอะไรเงี้ย
ตามลายมันนะครับหั่นตามนี้ไม่งั้นมันจะไม่ติดมัน
หั่น
มันหั่นยาก
ตามลาย อย่างนี้
อ้วน
อันนี้คือวัตถุดิบในคลิปต่อไปนะครับ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยเปิดก่อน
ได้เปรียบ
สีสวยมากอะ
ชื่ออะไรอะ
ทักคาบคนสวย <laughs>
อะไรลูก หนูรำคาญคนพูดมากเหรอครับ
อ้าว
ดีหยุดพูดพอดีเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลย โอ้ยสุกกำลังดีนะผมว่า กำลังแบบหวานกรุบเคี้ยวเพลิน
เนื้อกำลังสวยเลยนะเรากันเนาะ
ใช่
อาวุธมาแล้ว ขั้นตอนสำคัญของ
ครัววันนี้
เราวันนี้เป็นไงสีสวยน่าทานมาก
รสชาติจะเป็นไงไปดูครับ
มาดูกัน
ผมติดมันด้วยขอชิมเนื้อเปล่ากันนะครับ
ทำไมถึงไม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะว่าต้องกินเนื้อที่มันไม่มีรสก่อนเนาะ สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ได้ทำเลยในเมนูนี้คืออะไร
ลอง
ชิม เป็นครั้งแรกที่ทำกับข้าวไม่ชิมไอ้เหี้ยงงเหมือนกัน
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องคุณภาพเนื้อแล้วปะ นะพี่เนาะมันยังหวานไม่เท่าเพราะว่าเนื้อแบบว่าเนื้อเขามันดีอะต้องยอมรับแต่ว่าน้ำจิ้มผมว่าน้ำจิ้มสุดยอด
ใครกินเนื้อบ้างมาชิมดิ เริ่มจากเนื้อที่ไม่มีรสก่อน
ต้องเป็นไปไหนยังไงพี่ไม่มีรส
รถเมย์
เกวียน
โอ้โห
อร่อยหัวฟูอ่ะ
เฮ้ยบูลลี่เหรอ
โทษ <laughs> ปากไหวไปนิดนึง
จิ้มน้ำจิ้มยัง
ยังไม่ได้จิ้มครับ
อีกทีนึงอันนี้เราวางแผนแล้วมั้ยเนี่ย อะไร
น้ำจิ้มอร่อยครับผมชอบ
กับแฟนเราที่ทำมาให้ทุกเช้าอันไหนอร่อยกว่ากัน
ตอบไม่ยากเลยครับ
ผมไม่ตอบครับเดินได้เลย
อันนี้คืออันที่สองนะครับพี่เนาะอันนี้คือแบบหมักน้ำผึ้งพริก
ใช่
ใช่
อะไรมาแล้ว
อันนี้ลองกินแบบไม่จิ้มก่อนนะของกัปตันอ่ะแต่ว่าพี่กินไปแล้วเมื่อกี้
ผมว่าจิ้ม
อันนี้
อร่อยไหม
โคตรอร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นสูตรพี่เอง
พอใส่น้ำผึ้งแล้วดีจัดเลยแบบว่าน้ำผึ้งมันชัดแต่มันหอม
อ๋อ
ผมว่ายิ่งจิ้มยิ่งเด็ดเลย อร่อยมาก
อ่ะให้เกรดหน่อย วันนี้มี3เกรดครับ มีอะไรบ้างนะที่ดอย
A B C D F
เกรดเหมือนมหาลัยและ W คือ
รอค่ะ
รอ
W คือแบบว่าไม่อร่อยแต่ว่าเอ้ยอร่อย
เอ้ยอร่อยแต่ว่าไม่เหมือนต้นฉบับ
แต่ไม่เหมือนต้นฉบับ
เอาตัวที่ปรุงรสเหมือนเขาก่อนวิธีการทำเหมือนเขากัปตันให้ตึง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 ป๊อกตึงตึงตึงป๊อกตึงป๊อกตึงตึงป๊อกตึงป๊อกป๊อกปึงให้เกรด
C ครับผม
พี่ชมูตึงตึงโต๊ะปึงปึงปึงโต๊ะปะปึงตึงโป๊ะปะตึงปังโป๊ะโต๊ะตึงโป๊ะปึงโต๊ะเปะให้
ปังปังปัง อร่อยอ่ะ
บีเอาบีไปวันนี้
เอาบีไป
กับเทปแรกของเรา
อ่ะทีนี้มาถึงอันนี้นะครับเราจะไม่ให้เกรดแบบว่าเหมือนไม่เหมือนแต่อันนี้เราจะให้เกรดเป็นรสชาติเลย
อร่อยไหม
ความอร่อยเลย
พี่กัปตันมองกล้องครับแล้วทีนี้ให้อันนี้
ถ้าเป็นเนื้อสูตรพี่ปั่นผมให้ S เลยครับผมอร่อยมากนี่ของดีอยุธยามาเปิดร้านได้เลยพี่ปั่นเอาจริงพี่ปั่นเปิดหน้าร้านเลยเดี๋ยวผมจะทำเดอะโมชั่นไม่ยอม
เหี้ย
แต่อร่อยจริง
A ครับให้ A แบบ A อ่ะ
นะฮะ
คะแนนเต็มพันก็ได้1,200อ่ะ
เฮ้ย
เพราะอร่อยเกิน
อ่ะ นี่คือเมนูที่พี่ทำ เมนูหน้าใครจะเป็นคนทำนะครับระหว่างสองคนนี้มาลุ้นกัน แล้วมีร้านไหนที่อยากให้เรามาลองทำลองชิมลองกินแล้วมาทำตาม สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เจอกันครัวก๊อบเกรด A ใน EP หน้านะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราไว้นะครับ เจอกันครัวก๊อบเกรด A ลาไปก่อน See you again you next clip ครับ Bye.